ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะเข้าสู่งาน MFEC Cyber Sec Pro ทู ค่ะ งานอีเวนต์ด้าน Cyber Security ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปีนะคะท่านจะได้พบกับการรวมตัวของเหล่า World Class Cyber Security Partner ชั้นนำมากกว่า ยี่สิบ รายค่ะ ซึ่งปีนี้มาในธีม The Cyber Security Bridge Between Digital World and Human เจาะลึกความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์ระหว่างเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว การรักษาความปลอดภัยและความเป็นอยู่ที่ดีของมนุษย์ค่ะ
แต่ Security อ่ะเฮ้ย ยิ่งเราจ่ายเยอะเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้ generate รายได้เลยนะ แต่ตอนนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยอ่ะ มันจะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยเข้าสู่ความเสี่ยงทันที อะไรที่มันหน่วงได้ อะไรที่ลำดับทีหลังได้ แล้วสุดท้ายสุดนะครับ ไม่ใช่มีเงินอย่างเดียว แล้วลงทุนเทคโนโลยีได้
สถาบันการเงินเนี่ยมีขนาดใหญ่ อย่างน้อยหนึ่งท่านใน board member เนี่ยต้องมีองค์ความรู้ทางด้าน ไอ ที หรือ Cyber Security เพื่อเป็นตัวขับเคลื่อนธุรกิจด้วยเหมือนกัน
ข้อต่อมานะครับก็คือประเด็นของการที่ Large Language Model เนี่ยสามารถ run code ได้เนี่ยครับ ถามคำถามโดยกระตุ้นบางอย่างนะครับ กระตุ้นให้ Large Language Model เนี่ยเขียนโค้ดที่เป็นอันตรายเสียเองนะครับ
แล้วคุณไปดาวน์โหลดมา แล้วคุณทำตาม recipe ให้หน่อย อันนี้ทำได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ indirect prompt injection ซึ่งก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
เราไม่ได้สามารถเอา เอ ไอ มาใช้ประโยชน์ได้อย่างเดียว Attacker เนี่ยก็สามารถเอา เอ ไอ มาใช้ประโยชน์ได้ด้วย
เรายังเป็นจุดที่เรียกว่าเป็น blind spot
Config ช่องโหว่ถูกไหมครับ ต่างๆพวกนี้มันก็จะทวีคูณตาม
เรามีความเชื่อมั่นนะครับว่า เอ ไอ จะฉลาดได้ก็ต่อเมื่อได้รับข้อมูลที่มากเพียงพอ
The Cyber Security Bridge Between Digital World and Human ช่วง Dinner Party
ช่วงเย็นเราก็ enjoy กัน ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่มาในวันนี้นะครับ
นี่จนได้ เจ็ดจุดเก้า นิ้ว สองห้าหกกิกะไบต์ เย้